ขอต้อนรับสู่โรงเรียนฝึกสอนครีปเปอร์นะครับ วันนี้พวกนายต้องฝึก ต้องจำท่าวันนี้ให้ได้ ถ้าพวกนายจำไม่ได้ พวกนายก็ตายในชีวิตจริง เข้าใจไหม เอาเป็นชีวิตประจำวัน ถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูมา ครับคุณครู ไปไปไป ไม่ต้องขอบคุณ ไป การฝึกขั้นแรกคือการตกลงมาจากที่สูง ต้องลงในน้ำให้ได้ อย่าไปมองล่างล่ะ เชิญลองเลยคิปเปอร์ เชิญ เชิญเลย ครับอาจารย์ กระโดดกระโดดงอเป็นนารูโตะ สูงจังวะ อ่ะอันสูง ตัวลงมาเลย ครับ อาจารย์ รอผมด้วยนะ อืม มันจะสูงไปไหนเนี่ย ต้องลงนั้น พาไปห้องพยาบาลซะ ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเราพวกนายสองคนแล้วสินะ ไปกัน เย้ การฝึกครั้งที่สองก็คือการหลบหลีก จากคู่ต่อสู้ ก็คือมีธนูนั่นเอง พวกนายต้องหลบหลีกธนูนี้ให้ได้ พอไปเครื่องปุ๊บ เครื่องมันจะดับทันที ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ เยี่ยมมาก เย้ ผมคนแรกเลย อ่ะเริ่มเลยเอานี่นี่มีการนี่ บัง ไปแล้วครับ เอ๊ะ นี่งอ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย สงสัยเครื่องจะพังนะเนี่ยนะ ตายแล้ว จริงเหรอครับอาจารย์ ใช่ ไปเลย ไปเลยแล้วกัน ไปกัน เออ ผู้มนุษย์รู้จักรู้จุดอ่อนของเราแล้ว เราต้องพยายามทำให้ได้ จุดอ่อนของเราคืออะไร ชิบหายแล้ว ครับครับ งั้นเริ่มไป อยู่ในนั้นให้ถึงสองสามชั่วโมงนะ ครับ ไปแล้ว เออ อยู่ในนั้นให้ได้นะ เออนั้นให้ได้นะนักเรียน เข้าใจไหม สองสามชั่วโมงนะ อุ๊ยไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไร มาเล่นวิ่งไล่จับกันไหมอ่ะ เฮ้ยเชี่ยกูไม่เล่น อ้า กูไม่เอา กูไม่เอา กูไม่เล่น มาเล่นกันนะ ไม่เล่น ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เอา ฮ่า นายตลกจัง เป็นเพื่อนกับฉันด้วย ไปละ เฮ้ย กูไม่เล่น กูบอกว่ากูไม่เล่น เล่น ไม่ไม่ มาเล่นกับฉัน นายเป็นนะเนี่ย นายเป็น นายเป็น นายหนีฉันก่อน ไม่ ไม่เล่น มานี่ ไม่ เว้ย <sighs> ไม่ไหวเลยพวกนี้ นาย นายเป็นแล้วนะ นายเป็นแล้วอ่ะ นายนำไม่รักษากติกา ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่ลำโอ่งนะครับ ท่านใดที่สนใจบริจาคก็ขอให้ไม่มาบริจาคหน่อย ขอให้มาหยอดเหรียญนะครับ ที่ลำโอ่ง พูดผิดก็ขอโทษ เหลือนายคนเดียวแล้วสินะครับ เอาละชีวิตประจำวันของนายเป็นยังไง เข้าไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าจะได้เข้าไปแล้ววันนะ เสร็จแล้ว ไป ไป เข้าไปเลย นั่นแหละ โอ๊ยมันหัว ว้าว มาเกิดใต้ดินด้วยแล้วเนี่ย โคตรเท่เลย เท่มาก อืม เท่เท่อืม เฮ้ย นาย ไปกัน เฮ้ย อย่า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 ปุ่ม แล้วจะสอนทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ฮะ